แม่อยู่ไหนนะ
แม่ซักผ้าอยู่จ้า
แม่ซักผ้าอยู่เหรอคะ
จ้าว่าไงลูก
ปาทูนัดหนูไป ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
เหรอ ไปตอนไหนล่ะ
ไปตอนนี้แหละค่ะ
แล้วกลับกี่โมงลูก
หนูก็ไม่แน่ใจค่ะ ไปได้ไหมคะแม่
เออ งั้นก็อย่ากลับดึกนะ
ค่ะ
ถ้าดึกเดี๋ยวผีหลอกไม่รู้ด้วยนะ
ค่ะ งั้นหนูไปแล้วนะ
จ้า รีบๆกลับนะลูก
ปาตูจะนัดไปไหนนะ ขี่จักรยานเลยดีกว่าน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 ่า นานมากเลย ฮิปปี้ ลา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 ปาทูจะไปทำเรื่องอะไรอีกเนี่ย ก็ถึงแล้ว นั่นใครล่ะนะเนี่ย และซุปเปอร์มาร์เก็ต อ้าวตัวมาด้วยเหรอ
ก็มาสิ ปลาทูอะนัดฉันน่ะ
อืม
ฉันก็เลยต้องมาด้วยเนี่ย ไม่รู้ปลาทูจะพาไปทำอะไร ว่าไงปลาทูนายจะพาเราไปทำอะไรล่ะ
ฉันจะพาพวกเธอไปล่าท้าผี
ฮะ ล่าท้าผีที่ไหนล่ะปลาทู
หนูกลัวหนูกลัวหนูจะโกรธพี่แล้ว อ้าวเหรอ ฉันกลัวนะ
ฉัน
จะไม่ไปได้ไหมไม่ได้ ทำไมล่ะ แม่ฉันห่วงนะ ไปแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวของนายนี่มันนานขนาดไหนล่ะปลาทู แม่ฉันห้ามเข้าบ้านดึกด้วยรู้ไหม
ใช่ แม่ฉันก็ด้วย แม่หนูก็ด้วยหนูไม่ไปหนูไม่ไปพี่ปาทูหนูกลัวผี ไปไม่ได้น้อง อ้าหนูกลัวพี่ ผี หนูอยากกลับบ้าน
ไม่มีผีหรอกเชื่อฉันสิ
เชื่อก็ได้ ไปก็เถอะไปแป๊บเดียวเอง
งั้นก็ได้ ว่าไงล่ะกิ่งไปไหม
ฉันคงต้องไปแล้วน้องสู้
อืม อืมงั้นก็ไปกันเถอะจะได้รีบกลับ
รีบไปรีบกลับถ้าเป็นคนนำเนาะโอเคไหม โอเค
ได้ได้ นายนำไปเลยปะทู ไปที่ไหน
ไปที่ บ้านร้าง เราไปไหมไม่กล้าไปต้องไปนะเอาไว้สู้ แต่ แต่ฉันขอขี่จักรยาน ไปกัน ไปกัน โอเค แม่
รอฉันด้วยสิปลาทู
นี่ ล็อกฉันด้วย
นายเนี่ยพาไปเล่นอะไรแต่ละที่นะ ฉันไม่น่ามากับนายเลย
ใช่ ก็ฉันอยากล่าท้าผีนี่ นั่นใครเหรอนั่นน่ะ
ไม่รู้สิ ฉันไม่รู้จัก
ใช่นะก็ไม่รู้จัก ถึงแล้วตรงนี้แหละ
บ้านนี้น่ะเหรอ
ใช่ ช่อง
เธอไม่กลัวผีเหรอปลาทู
แต่หนูกลัวผีนะพี่ แล้วหนูจะออกไหมเนี่ยฉันรู้จะรู้ออกไหมเนี่ย ทำไมน้องพูด ทำไมน้องพูดติดอ่างขนาดนั้นล่ะ ก็หนูกลัวนี่
อ้าวแล้วกิ่งอยู่ไหนล่ะ
มันอยู่นี่
อ๋อช้าจริงๆขนาดมีจักรยานนะกิ่ง ดูสิข้างในมีอะไรบ้าง
จอด
ที่นี่ไม่ใช่บ้านร้างธรรมดานะปลาทู
มีผู้หญิงตกบันไดตายไม่ใช่เหรอวะทู มีที่ไหนไม่มีหรอก จะกลัวอะไรผีอ่ะไอ้ฉันตดใส่ผีให้ดู
ปลาทูเนี่ยอย่าล้อเล่นกับผีนะ ของที่เรามองไม่เห็นนะปลาทูพูดอะไรแบบนี้ ฉันกลัวนะ
ใช่ฉันก็กลัว ช่วยฉันดู
แล้วน้องอยู่ไหนล่ะ
สงสัยน้องจะกลับบ้านไปแล้วฉันกลัว มาเข้าไปกระเถอะผีบ้าอยู่ไหน แน่จริงก็ออกมาสิ เอ๊ะปลาทูนี่ มาพูดล้อเลียนผีแบบนี้ได้ยังไง ปลาทูนี่เข้ามา ขอขมาเจ้าที่หรือยัง ไม่ต้องหรอก เจ้าที่มีที่ไหน เป็นช่อนนี่แหละ
อุ้ยตกใจหมดเลย อุ้ยประตูมันปิดเองนะปลาทู
ว้ายน่ากลัวจัง ออกมาสิเจ้าผีเดี๋ยวฉันจะ ตดให้เธอดม
ปลาทูทำไมนายพูดแบบนั้น ฉันยังกลัวๆอยู่นะ เข้าบ้านร้างแล้วมาพูดเรื่องผีแบบนี้ไม่ได้นะ
ใช่ ฉันไม่กลัวหรอก เราขึ้นไปข้างบนกันไหม
ฉันไม่อยากขึ้นไป
ฉันก็ไม่อยากขึ้นไป ฉันกลัว ฉันอยากกลับบ้าน เออ
แล้วนายไม่ได้ยินเสียงอะไรเหรอปลาทู
พวกนายนี่ จะกลัวอะไรกันนะกันหนา ปลาทูไม่กลัวแต่กิ่งกลัวนะ ผีเผลอมีที่ไหน เดี๋ยวฉันจะเตะบันไดให้ดูเลยแต่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเตะให้ดู มาไปกัน
อย่านะปลาทูนายไม่กลัวเหรอ ปลาทูนายอย่าทำแบบนั้น
นี่ไหนนี่ไหนเจ้าบันไดอีพีอยู่เหรออย่าไปทำแบบนั้นสินี่แน่นี่แน่
ปลาทูเดี๋ยวก็โดนผีหลอกหรอก
นี่แน่นี่แน่ไอผีโง่เห็นไหมไม่เห็นมีผีเลยปาเราไปข้างบนกันฉันไม่กล้าไปนั่นใคร
มาทำอะไรจ๊ะ เอ้าไหนบอกว่าที่นี่ไม่มีคนอยู่อ่ะ ป้าก็อยู่ที่นี่มานานแล้วนะ พวกเธอมาทำอะไรกันล่ะ
ปลาทูเป็นคนนำมา
ใครที่มาทำอะไรวุ่นวายที่นี่ไม่ได้นะ อ๋อผม ผม
อ้าวผมผมนี่บ้านเราไม่ใช่หรอครับ
ก็ใช่สิ แล้วเธอพากันมาทำไม
ปลาทูเป็นคนมาพาพวกเรามาค่ะ
แล้วเธอไม่กลัวผีเหรอ
ผมไม่กลัวหรอกคุณจะตกใส่มัน
เธอกล้าตดใส่ผีขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้นไปเร็วฉันกลัว
ไปปลาทู นายไม่กลัวมากเลยเหรอ นี่ นี่ใครก็ไม่รู้ ปลาทู เรากลับบ้านกันเถอะ
คิงอย่าเพิ่งไปปลาทูไม่ยอมกลับเลยเราจะทำยังไงดี
ก็ช่างปลาทูเถอะฉันไปแล้วล่ะ
ไม่ได้นะคิง ไม่สงสารปลาทูเหรอ
แต่ฉันกลัวฉันไปดูหน่อยก็ได้ปลาทูเนี่ยชอบทำเรื่องวุ่นวายจริงๆเลยนะจะกลัวอะไรแค่ปลาไม่ใช่ผีหรอก
ป้าที่ไหนก็เขาบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านร้างงั้นนั้นก็ต้องเป็นผีสิปลาทู
ใช่ฉันไม่เชื่อพวกเธอหรอกแต่ฉันจะพิสูจน์ให้รู้ไม่ใช่ผีหรอกไหนบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านร้างไงไม่มีผีหรอกเดี๋ยวฉันจะคุยกับป้าให้ดูไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยบาครับเอ้าหายไปแล้ว
นั่นฉันว่าแล้ว
ไงปลาทู
ต้องเป็นผีแน่ๆ
ใช่
โอ้ยหายไปไหนอะ
ใช่
ปลาทู
ฮะหายไปไหนอ่ะไม่ใช่หรอกมั้งมันคงตาฝาดไปเห็นไหมล่ะปลาทูผีแน่ๆเลยเรากลับกันเถอะฉันไม่กลับเดี๋ยวฉันจะไปดึงผ้าม่านนี้ให้ดู ปลาทูจะอาละวาดที่บ้านเขาแบบนี้ไม่ได้นะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าที่นี่ไม่มีผีเดี๋ยวฉันทำให้ดู นี่แน่ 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 เห็นไหมไม่เห็นมีผีเลย แต่ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะ ไม่มีหรอก ฉันบอกว่าไม่มี
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเด็กดื้อ
เฮ้ยฉัน หนูขอร้องค่ะ
พวกเธอมาวุ่นวายอะไรที่บ้านร้างแห่งนี
ห้นูขอร้องค่ะ อย่าทำหนูเลย
ฉันว่าจะไม่หลอกพวกเธอแล้วนะ ทำไมเธอถึงดื้อกันแบบนี
หนูไม่ได้ดื้อค่ะ
้
ขอร้อง
ไม่ ฉันไม่ยกโทษให้พวกเธอ พวกเธอนี่มันต้องโดนลงโทษ มาวุ่นวายอะไรกับบ้านฉัน ออกไป เจ้าเด็กดื้อ ฉันจะหักคอแก
วอแต่แล้วผีหลอก ผีหลอก ไปแล้ว
โอ้ตายแล้ว ผีหลอกเห็นไหมปลาทูบอกแล้วไม่เชื่อ
ไปแล้วไปเลย
ไปกลับบ้านกันดีกว่ากิ่งแล้วแล้วไม่ต้องรอต้องรอปลาทูหรอก
มาวุ่นวายอะไรกับบ้านฉัน
รอฉันด้วยรอฉันด้วย
มาแล้วปลาทูหนี
จะหนีไปไหนไอเด็กดื้อ อย่าเพิ่งไปมานี่ให้ฉันหักคอซะดีๆ
เปิดไฟเปิดไฟ
เหมือนประตูมันเปิดไม่ได้นะประตูทำยังไงดี กิ่งลองเดินเข้าไปดูซิเปิดได้ไหม
รีบไปทุกคนรีบไป รีบไป กระบวนต่อแถวไป อ้า
โอ้ฉันไม่น่ามากับเธอ
ผีหลอก
มานี่ให้ฉันหักคอพวกแกซะดีๆ
เลยนะปลาทู ฉันไม่น่ามากับเธอเลย
อ้า
โอ้ฉันไม่น่ามากับเธอเลยนะปลาทู
ผีหลอก จะเช้าแล้วเนี่ยนี่มันจะตีห้าแล้วเนี่ย
แม่ต้องด่าแน่ๆเลย โอ้โอ้ตายแล้วปะทูพาฉันมาที่มา
ฉันจะรู้ได้ไงว่าที่นี่มีผีโอ้แต่แล้วฉันก็กลัวเหมือนกัน บายบายกลับบ้านกันเถอะ ฉันขอโทษนะที่พาพวกเธอมา เออจริงๆด้วย